เป็นจั่งใดพี่น้องทีมงานขอบตาดำนะคะโอ้ยบ่ว่าสิเปิดไปในอันเพจบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้นี่เรียกได้ว่าสนั่นหวั่นไหวและก็สนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวนะคะเป็นหยังว่าติมีแต่การอันแชร์นะคะแชร์เพลงน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพากันดันพากันเชียร์อย่างเต็มที่ตั้งแต่มื้อวานนี้พู้นล่ะไปพี่น้อง ตั้งแต่มื้อวานนี้นะคะ เวลาเก้านาฬิกาเก้าโมงเช้าพี่น้องนะคะบอสโจก็ได้มีการปล่อยเพลงนี้นะคะสู่อ่า YouTube นะคะแล้วบัดนี้แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จ้องตั้งแต่พู้นละไป ตั้งแต่ดึกๆพู้นละไปนะคะรอเพลงนี้ on air นะพี่น้องแล้วบัดนี้สมใจกันละไปนะคะทีมงานขอบตาดำห่าลางคนว่าบ่ทันได้นอนอยู่ห่าลางคนว่าจั่งซั้นพี่น้องนะคะโอ้ยพี่น้องนะคะดันกระแชร์ซอยกันบ่ว่าสิเป็นเพลงใดของอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะกระดันกระแชร์ซอยน้องนะคะก็เฮ็ดให้น้องมีกำลังใจหลายขึ้นนะคะจนตอนนี้นี่พี่น้องนะคะเรียกได้ว่าอ่ามื้อวานนี้พี่น้องนะคะก็ได้ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงของ YouTube ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้พี่น้องนะคะในมื้อนี้นะคะประมาณอ่ายามเช้าพี่น้องนะก็ได้อีหล่าก็ได้เข้าไปฟังเพลงพี่น้องนะคะก็ได้เห็นนะคะว่าอ่าติดแฮชแท็กนะคะสองในมาแรง YouTube ประเทศไทยนะคะซึ่งอันดับหนึ่งก็สิเป็นทางข่าวการเมืองนะพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้พี่น้องนะคะสำหรับบ่ทันกี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะพี่น้องอุ้ยติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงอีกครั้งหนึ่งก็ว่าได้พี่น้องนะสำหรับเพลงใหม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็ตอนนี้พี่น้องนะคะได้หนึ่งล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายๆคนก็ว่าโอ้ยสมกับที่ว่าดันแล้วก็แชร์อย่างเต็มที่บ่พะนะหลายๆคนก็ว่าจั่งซั้นพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้สำหรับมื้อปิดฤดูกาลที่ผ่านมาวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะคะพี่น้องหลายๆคนก็พากันลุ้นว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ได้มาลัยน้ำใจจักบาทเนาะพี่น้องหลายๆคนก็พากันลุ้นนะคะสำหรับอ่าทางแม่น้อยก็เหมือนสิได้ออกมาบอกอยู่ว่าได้กลมๆเลยล่ะพี่น้องค่ะประมาณนะพี่น้องสอง สองล้านห้าขึ้นไปละไปแล้วพี่น้องก็บ่รู้ว่าสิไปสิ้นสุดอยู่เท่าใดเป็นหยังว่าติเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีแฟนคลับ เอฟ ซี ทยอยโอนให้น้องอยู่คือเก่ากำลังทยอยโอนแบบเอิ้นเรียกได้ว่าบ่สิ้นสุดไปพี่น้องนะคะบ่ว่าสิเป็นทางต่างประเทศก็ดีหรือว่าทางไทยก็ดีก็ยังโอนยอดมาลัยให้ยังอยู่บ่หยุดบ่เซาในตอนนี้เลยก็ว่าได้พี่น้องนะคะแล้วก็สำหรับบ้านของน้องนะคะน้องก็ได้มีการไปปิดยอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมาลัยน้ำใจหรือว่าอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ปรารถนาหรือว่าประสงค์ที่สิปิดยอดบ้านให้น้องนะคะน้องก็ได้อ่าปิดยอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะคะสองล้านแปดแสนบาทซึ่งบ้านหลังนี้นี่พี่น้องอ่าอีหล่าเห็นความที่ว่าน่าสิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ น่าสิแล้วประมาณนี้นะคะความสำเร็จหรือว่าความสมบูรณ์ใกล้เข้ามาเรื่อยแล้วพี่น้องเป็นหยังว่าติบ่ว่าสิเป็นสร้างก็ดีนี่สร้างนี่เฮ็ดงานอย่างรวดเร็วแรงพี่น้องค่ะอีหลาเห็นเพิ่นเฮ็ดอันบ้านได้จักเดือนละไปเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้นี่บ้านหลังนี้ใกล้สิเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ถือว่าบ่ธรรมดาแล้วก็เป็นบ้านหลังใหญ่เติบเด้พี่น้องนะคะซึ่งบ้านหลังนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงน้องอุ๋งอิ๋งละไปเนาะนะคะด้วยความที่ว่าน้องกตัญญูต่อพ่อต่อแม่แล้วก็อ่าตอนนี้น้องก็มีกระแสมาแรงแล้วก็เฮ็ดให้แฟนคลับ เอฟ ซี นี่หลงฮักน้องนะคะตั้งแต่มื้อแรกที่น้องก้าวขามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องนะคะซึ่งพี่น้องนะคะสำหรับอ่าน้องพอตาน้องได้ปิดยอดบ้านแล้วนะคะน้องก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะ บ้านในโดนมานี่พี่น้องเนาะก็ได้มีการออกมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวน้องนะคะ อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงโพสต์ว่าจังไดนะคะโพสต์โพสต์นี้นี่เฮ็ดให้แฟนคลับ เอฟ ซี เข้ามากดใจและก็กดรักนี่เป็นจำนวนมากนะคะเป็นอ่าจำนวนประมาณตอนนี้นะคะ สองหมื่น กว่าคนป๊าดพี่น้องนะคะแล้วก็คนที่เขามาคอมเมนต์นี่รัวๆนะคะโดยเฉพาะศิลปินนะพี่น้องน้องโพสต์ว่าจังไดนะคะ น้องโพสต์ว่าอ่า ภูมิใจจากของแท้ประมาณนี้นะคะ บ่เมื่อยละเด้ออีพ่ออีแม่ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะคะโอ้ย แล้วก็มีการเอารูปบ้านลงพี่น้องหลายๆคนก็สิเห็นแล้วล่ะพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้เฮ็ดให้ศิลปินหรือว่าทางแฟนคลับ เอฟ ซี เขามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อย่างล้นหลามหากหลายคนถึงกับน้ำตาไหลน้ำตาซึมว่าจั่งซั้นโลดไปอีหล่าก็เชื่อว่าจั่งซั้นว่าเป็นหยังว่าติได้เห็นน้องประสบความสำเร็จไปทีละก้าวทีละก้าวนะคะบ่ว่าสิเป็น บ่ว่าสิเป็นอ่าเรื่องราวอิหยังของน้องก็ดีบ่ว่าน้องสิเฮ็ดอิหยังก็สร้างพี่น้องเฮาก็ รอดันรอแชร์รอเป็นกำลังใจให้น้องอยู่เสมอนะคะแล้วก็เป็นจั่งใดนะคะบ่ว่าสิเป็นเพลงน้องอุ๋งอิ๋งที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้นะคะหอบฝันมาลังฮ้านนะคะน้ำตา อีหลาน้อยนะคะอิหยังอีกล่ะนะคะเลือกเขาสาอ้ายแล้วก็เพลงอื่นๆอีกมากมายรวมถึงเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านนำแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะรู้ได้เลยว่าเหนียวแน่นแรงนะคะแต่ละเพลงที่ปล่อยออกมานี่หนึ่งล้านวิวอย่างต่ำสู่เพลงถือว่า บ่ธรรมดาอีหลีแฟนคลับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงค่ะถือว่าสุดยอดแล้วก็บ่ธรรมดานะคะแล้วก็เป็นจั่งใดสำหรับมื้อนี้พี่น้องนะคะเป็นมื้อแรกของงานมินิสาวน้อยเพชรแพงนะคะและเพิ่นก็ไปทำการแสดงอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะหลายๆคนก็ว่ารอไปเบิ่งนะคะอีหลาก็คิดว่าผับมื้อนี้น่ะน่าสิแตกค่ะผับนี่เป็นสถานที่น้อยๆเองเด้พี่น้องนะคะแล้วบัดนี้สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาว่า สิมีหม่องอยู่บ่ล่ะผับสิแตกอีกอย่างแน่นอนแล้วก็ต้องรอเบิ่งนะคะอีหลาก็เชื่อว่าอ่าทางบอสโจนะคะก็น่าสิลงคลิปนะคะในมื้อนี้อยู่ก็ต้องรอเบิ่งในช่อง YouTube สาวน้อยเพชรแพงบ่ว่าสิมีการเคลื่อนไหวอิหยังบ่นะคะเกี่ยวกับการไปแสดงในมื้อนี้นะพี่น้องแล้วก็สำหรับในมื้อนี้นะคะก็นำทีมโดยบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งนะคะหลักๆเลยล่ะแล้วก็ทีมงานนักดนตรีอาจารย์นักดนตรี แล้วก็หางเครื่องก็บ่รู้ว่าศิลปินท่านอื่นสิมีผู้ใดแน่แล้วก็ที่แน่ๆเลยพี่น้องค่ะ ก็สิเป็นศิลปินเข้ามาเสริมทัพอีกสามคน ศิลปินเข้ามาเสริมทัพนี่มาจากไสมาจากมื้อวานนี้พี่น้องค่ะเพิ่นก็ได้มีการออดิชั่นนะคะ ออดิชั่นครั้งนี้นี่บอสโจว่าเห็นได้เลยว่าสามคนนี้นี่ พร้อมนะคะ มีคุณสมบัติที่พร้อมแฮงแล้วก็พร้อมที่สิใช้งานได้เลยก็คือว่าได้เอามาเสริมทัพในมื้อนี้นำพี่น้องก็ได้ไป อ่างานมีสาวน้อยนำกับทางทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเนาะพี่น้องสำหรับสามคนนี้นี่โอ้ยอีหลาเห็นลีลาการฟ้อนลีลาการรำลีลาการร้องแล้วถือว่าบ่ธรรมดาสำหรับสามคนนี้นี่ดีกรีบ่ธรรมดาบ่ว่าสิเป็นทางคุณ คุณตัน คุณป๋อมแปมนะคะคุณแซมนะคะแต่ละคนนี่ดีกรีบ่ธรรมดาหน้าตาก็ดีพร้อมอีกบ่หนำซ้ำนะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นหลายๆสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการไลฟ์สดใน Facebook ส่วนตัวอยู่หลายๆคนอาจสิเห็นแล้วนะพี่น้องน้องก็ได้มีการไลฟ์สดอ่าว่ามื้อนี้ก็สิเป็นมื้อแรกแล้วก็สิเริ่มทำงาน มินิสาวน้อยเป็นคืนแรกก็ต้องรอเป็นกำลังใจ รอเชียร์รอดันซอยน้อง แล้วก็ถ้าเบิ่งว่าน้องสิแต่งตัวออกมาลักษณะแบบใดนะคะก็รอกดไลค์กดแชร์รูปน้องเลยพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้อีหล่าก็มีเรื่องราวสิมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนนะคะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ